สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ แปดร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ แปดเก้าสาม ใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้านบนขวามือตลอดทั้งคลิปเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจไลน์มาสั่ง แอดไลน์ ไอ ดี อันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้า แล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภา เป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษ แอดเบอร์ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกไลน์ไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้โดยแจ้งรหัสคลิปที่ แปดเก้าสาม แล้วตามด้วยสีนะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะมีมีทั้งหมด หก สี รุ่นนี้จะมีทั้งหมด หก สีอ่ะขึ้นชาร์ตตึงสีไว้ให้ด้านบนนะคะ มีทั้งหมด หก สีตามนี้มีให้เลือกหลายเฉดสีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะน้องจะราคาน่ารักด้วยน้องเนื่องจากว่าน้องเขาเป็นเนื้อผ้าผสมเนาะ เนื้อผ้าจะเป็นฝ้ายผสมคอตตอน เป็นคอตตอนผสมฝ้าย ฝ้ายผสมคอตตอนนะคะ ตัวนี้ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท หกร้อยเก้าสิบ บาท เนื้อผ้าจะดึงข้อดีจากทั้งฝ้ายแล้วก็คอตตอนมาผสมกันนะคะ เนื้อมันจะแบบว่ามีความแบบมีน้ำหนักนิดนึงเหมือนฝ้ายเนาะ แล้วก็คือจะเรียบๆผิวสัมผัสเขาจะแบบเรียบๆอะค่ะ เรียบๆเหมือนคอตตอนนะคะ มันจะแบบไม่ได้สากไม่ได้หยาบผิวเหมือนฝ้ายเนาะ อ่ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อใกล้ๆ อ่ะเอาให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะ เนื้อเขาเห็นไหมคะ มันจะมีความแบบเรียบ เรียบเรียบนะคะ ผิวสัมผัสเรียบเรียบเหมือนคอตตอน แต่ก็คือมีน้ำหนักประมาณนึงเหมือนฝ้ายอะค่ะนะคะ มันจะไม่ได้มีขุยๆแบบให้ให้แบบเป็นขุยๆฝ้ายแล้วมันจะสากผิวหยาบผิวไหมเนาะ แต่ก็คือมีน้ำหนักประมาณนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้หนาไม่ได้หนักมากแบบฝ้ายนะคะ ดึงข้อดีจากทั้งฝ้ายและคอตตอนมาผสมกันนะคะ และก็สำคัญคือราคามันจะน่ารักอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท ได้งานเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาว เสื้อเชิ้ตแขนยาวผ่าติดกระดุมหน้า แล้วก็คือมีลายปักมาให้ด้วย มีลายปักมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ หกสีให้เลือก หลายคนกำลังสงสัยว่าอันนี้ไซส์อะไรทำไมมันดูใหญ่ใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นงาน free size อกเสื้อ สี่สิบหก นิ้วค่ะ เป็นไซส์ใหญ่ใช่ เป็นไซส์ใหญ่ เป็นอกเสื้อ สี่สิบหก นิ้วนะคะ อกเสื้อวัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวา ช่วงนี้ได้ สี่สิบหก นิ้ว คอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สี่ สี่ห้า ใส่รุ่นนี้ได้ ความยาวตัวนี้ถูกใจคนชอบงานคุมเป้าคุมสะโพกเลย ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วค่ะ ยี่สิบหก นิ้ว คือถ้าปล่อยลงมาก็คือคุมสะโพกเลยนะคะ ก็คือมันก็จะแบบมีบางรางเนื้อชอบรางยา บางคนชอบงานคุมเป้าคุมสะโพกแบบนี้นะคะอ่ะอยากได้คุมเป้าคุมสะโพกได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้งานเสื้อตัวยาว ซึ่งตัวนี้จริงๆอ่ะเขาใส่ทับในได้ เป็นเป็นปกติของงานเสื้อเชิ้ตทรงนี้นะคะ เสื้อเชิ้ตทำงานอ่ะ เสื้อเชิ้ตทรงเนี้ยมันก็คือความยาวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สุภาพเรียบร้อย ซึ่งคุณแม่เวลาใส่ทำงานแล้วก็ใส่ทับในกางเกง แล้วก็ใส่เข็มขัดอะไรอยู่แล้วนะคะ มันก็จะแบบไม่ได้เสื้อ crop แฟชั่นเนาะ มันก็แบบอ่ะใส่ใส่ทับเห็นไหมคะ แล้วก็ดึงดึงเอาตามที่เราชอบใจเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเสื้อเราแหละนะคะ พอใส่ทับไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็จะจัดดึงๆนะคะ ตามชอบใจมันก็จะได้อีกอารมณ์นึงอีกทรงนึงเนาะ อ่ะนี่นะคะส้มลองดู ถึงแม้ว่าเขาจะมีลายปักตรงนี้ด้านล่างนะคะ ด้านด้านขวามือเนาะนะคะ แต่ว่าคือมันก็ยังเห็นลายอยู่นะ เพราะด้วยความที่ลายมันแบบทั้งทั้งชิ้นแบบตรงนี้เลยนะคะ ถึงแม้จะใส่ทับเข้าไปแล้วมันก็ยังมีลายอยู่นะคะ ก็จะเป็นทรงนี้เห็นไหมคะ จะใส่โชว์เข็มขัดก็ได้ หรือว่าทับแบบดึงๆเอาเนี่ยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่ามันยาวไป นะคะยาวไปแล้วแต่บางคนชอบงานปิดเป้าปิดสะโพกอ่ะปล่อยเลยปล่อยชายเลยเป็นก็ปิดแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าแบบเออยาวไปคุณแม่แค่ใส่ทับเข้าไปค่ะแค่ใส่ทับเข้าไปเลยแล้วก็ดึงๆนะคะเพราะว่าเสื้อทรงเนี้ยปกติเราก็ใส่ทับอยู่แล้วเนาะแล้วก็แบบเออมันก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนี่นะคะใส่ทำงานได้เลยนะคะใส่ทำงานได้เลยนะคะดูแบบไม่มันดูไม่เหมือนเสื้อเชิ้ตรุ่นอื่นๆของเสื้อทำงานด้วยเพราะว่าเขามีลายปักมาให้นะคะเติมความหวานเข้าไปของเสื้อนั่นเองนะคะคือมีลายปักมาให้นะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ทรงนี้นะคะและสีสันหกเฉดสีนะคะมีหกเฉดสีให้เลือกนะคะอ่ะนี่นะคะอันนี้งานด้านหน้านะคะเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะก็คือมีกระดุมแขนให้ปกตินะคะติดกระดุมแขนอาปกตินะคะจะใส่พับเบิลแขนจะใส่จะถกนะคะจะใส่คลุมลงมาอ่ะก็ปกติเลยของงานเสื้อเชิ้ตแขนยาวเนาะอ่ะอันนี้งานด้านหน้านะคะแล้วก็งานด้านหลังด้านหลังถ้าเกิดว่าแบบปล่อยลงมาเลยก็คือคลุมเลยค่ะคลุมสะโพกเลยนะคะอ่ะนี่นะคะแล้วก็อันนี้คืองานด้านข้างนะคะก็คือทรงเสื้อเชิ้ตแหละทรงเสื้อเชิ้ตแหละนะคะแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีลายปักเข้ามาให้ด้วยนะคะมันจะไม่ได้เหมือนเชิ้ตที่ขายกันทั่วไปนะคะเชิ้ตทำงานที่ขายทั่วไปไม่ใช่นะอันนี้ก็คือเติมลายปักเข้าให้ด้วยแบบนี้นะคะอ่ะนี่นะคะ บอกเลยว่าสีสันสวยนี่ใส่แมทกางเกงขาวกางเกงครีม ใส่เสื้อคลุมอีกนิดนึงคือดูดีเลยนะคะแต่คุณแม่ได้ไปในราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น จะใส่แบบเป็นเสื้อคลุมก็ได้นะปลดกระดุมแล้วก็ใส่เสื้อข้างในแล้วอันนี้เป็นเสื้อคลุมก็ได้นะคะนี่ค่ะอเนกประสงค์สำหรับรุ่นนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูลายปักกัน เดี๋ยวหนูเอาสีครีมให้ดูดีกว่า อ่ะเอาสีสว่างจะได้เห็นลายปักชัดๆลายปักจะได้เป็นลายนี้นะคะลายปักจะได้เป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะอ่ะลายเป็นลายนี้นะคะสีเหมือนกันสำหรับสีเขาจะล้อไปตามสีของตัวเสื้อนะคะซึ่งตัวนี้สีเขาจะเป็นสีเบจหรือสีแบบครีมอ่อนๆเนาะลายปักดอกไม้เขาก็จะเป็นสีนี้นะคะเขาก็จะเป็นสีนี้นะคะแต่ลายเดียวกันส่วนตัวที่หนูใส่อยู่ตอนนี้เป็นสีชมพูเนาะตรงนี้มันก็จะคือมันก็จะเป็นสีอ่อนนะคะเพราะว่าถ้ามันเป็นสีแดงมันก็จะแบบดูกลืนกับสีเสื้อเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีอ่อนแบบนี้นะคะแล้วก็ อย่างอันนี้เขาเป็นสีฟ้าเป็นเขียวน้ำทะเลเนาะดอกไม้เขาก็จะเป็นสีนี้นะคะลายเดียวกันแต่ว่าตรงสีดอกอะค่ะเขาจะเปลี่ยนไปตามสีเสื้อเพื่อให้มันดอกเด่นที่สุดนั่นแหละนะอ่ะนี่นะคะชาร์ตสีไว้ให้นะคะแล้วก็ใส่เป็นตัวเลขไว้ให้ด้วยนะคะซึ่งคุณแม่สามารถสั่งเป็นตัวเลขก็ได้นะคะหรือว่าจะสั่งชื่อสีก็ได้แต่ว่ามันจะมีสีที่ใกล้เคียงกันนิดนึงก็คือสีชมพูกับสีโอรสนะคะเดี๋ยวเรามาขึ้นมาดูสีพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูสีพร้อมกันใส่ชาร์ตสีไว้ให้สีแรกทางซ้ายมือก็คือสีดำนะคะเป็นสีดำล้วนดำสนิทซึ่งสีดำอ่ะมีงานปักเหมือนกันแต่ว่างานปักจะใช้เป็นดำสนิทปักให้นะคะของจริงจะเห็นเป็นลายปักเนาะอ่ะสีดำดำล้วนนะคะสีที่สองสีต่อมา สีนี้ก็คือสีส้มใส่อยู่น้องจะเป็นชมพูค่ะน้องจะเป็นชมพูอมม่วงแบบนี้นะคะอันนี้ใครชอบชมพูแบบชมพูชัดชมพูสดใสก็คือสีที่สองเลยสีที่สองคือสีส้มใส่อยู่ค่ะสีที่สองนะคะอันนี้สดใสชมพูแบบสดใสนะคะอันนี้คือสีที่สอง สีที่สองค่ะแล้วก็สีที่สามสีต่อมาอันนี้คือสีเบจหรือสีครีมอ่อนซึ่งเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะคะสีเบจหรือสีครีมอ่อนสีที่สามสีต่อมาสีที่สี่อันนี้เขียวน้ำทะเลค่ะเขียวน้ำทะเลเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูเหมือนกันนะคะแล้วก็สีต่อมาสีที่ห้าอันนี้จะเป็นสีโอรสถ้าเกิดว่าถูกใจอันนี้นะคะสั่งโอรสมันเป็นชมพูโอรสนะคะมันเป็นชมพูโอรสนะคะอย่าลืมนะสั่งสีที่ห้าก็ได้หรือสั่งสีโอรสก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดชมพูอ่ะจะได้เป็นตัวที่หนูใส่อยู่นะคะมันจะใกล้กันนิดนึงคุณแม่เพราะฉะนั้นหนูก็เลยบอกว่าใส่สั่งมาตัวเลขก็แล้วกันเนาะอ่ะนะคะสีที่สองมันจะเป็นชมพูอมม่วงสีที่ห้ามันจะเป็นชมพูโอรสนะคะแล้วก็สีต่อมาสีที่หกสีที่หกอันนี้เป็นขาวนะคะเป็นขาว off-white นะคะอ่ะขาว off-white นะคะสีหกสีตามนี้นะคะใครดูไม่ทันหยุดคลิปไว้ก่อนได้ค่ะหยุดคลิปไว้ก่อนได้เนาะเดี๋ยวแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวหนูใส่เดี๋ยวหนูใส่ชาร์ตสีไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะสั่งเป็นตัวเลขก็ได้นะคะหรือว่าจะสั่งเป็นชื่อสีก็ได้แต่ว่าระวังนิดนึงชมพูมันจะมีสองเฉดก็คือชมพูอมม่วงที่หนูใส่อยู่กับชมพูโอรสนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะชมตัวนี้ชมพูตัวที่สองชมพูอมม่วงค่ะ ถ้าปล่อยลงมาก็คือจะเห็นแบบลายปักเต็มๆอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่ลายเขาสูงแล้วก็แบบมันใหญ่นะคะมันแทบจะทั้งชิ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นถึงเราจะพับเข้าไปมันก็ยังเห็นลายอยู่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรแล้วก็ไม่เสียทรงด้วยนะคะทับไปก็คือนี่ประมาณ หรือว่าจะปล่อยลงมาใส่แบบเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะถ้าใครถูกใจสั่งสีที่สองชมพูอมม่วงค่ะ ตัวนี้นะคะก็รองทับในแล้วก็รองรองแบบรองทับในแล้วก็ลองใส่สร้อยนะคะใส่เครื่องประดับมาให้คุณแม่ดูสำหรับสีชมพูค่ะ ตัวนี้จะเป็นชมพูอมม่วงนะคะชมพูอมม่วงสีที่สองค่ะ บอกแล้วว่าอย่าไปคิดว่ามันใหญ่แล้วก็ดูน่ากลัวนะคะมันขึ้นอยู่กับการแบบทับของเราแล้วก็ลองจัดจัดดูนะคะก็ได้ลุคประมาณนี้ อันนี้ก็เก๋อันนี้ก็เปรี้ยวคุณแม่ค่ะดูดีเลยในราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น นี่นะคะใส่เข็มขัดเติมเข้าไปหรือว่าจะใส่เข็มกลัดตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องใส่สร้อยหรือว่าจะใส่ต่างหูอะไรใหญ่ก็ได้นะคะสนุกกับการแต่งตัวได้เลยนะคะสำหรับรูปแบบตัวนี้นะคะ ที่ใส่มาให้ดูสีนะคะใส่มาให้ดูสีสำหรับสีนี้จะเป็นสีเบจนะคะสีเบจหรือว่าสีครีมอ่อนสีที่สามในชาร์ตเดี๋ยวขึ้นชาร์ตไปให้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวส้มยืนให้ดูลายปักนะคะเมื่อเทียบกับสีเบจเนาะที่ยืนเทียบกับสีอ่ะเมื่อเทียบกับพื้นสีเบจนะคะหรือสีสีครีมอ่อนนะคะก็จะเป็นลายปักเขาก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า นะคะอ่ะถ้าใส่ปล่อยมาคุณแม่ค่ะก็จะได้ทรงนี้นะคะก็คือมันเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตตัวยาวเสื้อเชิ้ตปกติเหมือนเสื้อเชิ้ตทำงานแหละนะคะไม่ความมันก็ต้องเป็นตัวยาวแบบนี้นะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะเวลาใส่เสื้อเชิ้ตทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่ใส่ทับเข้าไปในกางเกงเท่านั้นเองจบแล้วนะคะแล้วก็ไปดึงดีไซน์ได้เลยว่าเราอยากจะได้ประมาณไหนก็จะได้ลุคสุภาพเรียบร้อยแบบนี้นะคะเพิ่มเติมคือถ้ามันเป็นเชิ้ตทำงานปกติที่เขาขายกันก็คือเขาจะแบบไม่ได้มีอะไรปักมาก็คือจะเป็นผ้าคอตตอนสีพื้นสีลายอะไรปกติแต่ของเราก็คือจะเป็นลายปักให้นะคะเพิ่มเติมความหวานของความเป็นผู้หญิงผู้หญิงเข้าไปให้นะคะก็จะได้ลุคแบบนี้เห็นไหมคะอ่ะไม่ต้องตกใจว่ามันดูยาวมันดูตัวยาวแล้วมันดูตัวใหญ่นะคะมันเป็นปกติของเสื้อเชิ้ตทำงานเนาะผู้หญิงผู้ชายก็คือเหมือนกันเขาก็คือแบบมันก็คือจะเป็นทรงเนี้ยพอพอดึงออกมานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แค่เราก็แค่ใส่ทับเข้าไปแล้วก็จะจะระเบียบตัวเองเท่านั้นเองนะคะเพิ่มเติมคือของเราก็คือจะมีลายปักมาให้นะคะมีลายปักมาให้แบบนี้ มาแล้วค่ะสำหรับสีที่ใส่มาให้ดูตัวนี้จะเป็นสีเขียวน้ำทะเลนะคะเขียวน้ำทะเลแล้วก็ลองดีไซน์แต่งตัวอีกลุคหนึ่งนะคะลองเติมเครื่องประดับเข้าไปนะคะแล้วก็ลองทับในให้ดูนะมันก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะคุณแม่ค่ะบอกเลยว่าอันนี้ก็คือเหมือนเสื้อเชิ้ตปกติที่เราสามารถแบบไปไปสนุกกับการแต่งตัวได้ว่าให้มันเป็นตัวเราจะใส่ปล่อยก็จะอีกอารมณ์หนึ่งใส่ทับใส่เครื่องประดับแล้วก็ลองปลดปลดแบบนั้นลองแบบจัดๆอย่างนี้นะคะก็จะเป็นอีกลุคหนึ่ง ไม่อยากติดไมค์เลยนะคะอยากให้เห็นเสื้อเนี่ยมันก็จะเป็นอีกลุคนึงแบบประมาณนี้เห็นไหมคะไม่ได้ดูมันไม่ได้ดูแบบดูใหญ่ดูน่ากลัวดูเพิงดูอะไรไม่ได้แล้วแต่เราจะไปสนุกกับการแต่งตัวของเราแล้วก็ไปดีไซน์นะคะนี่อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็สวยไปอีกแบบหรือว่าใส่แบบเออถ้ามันเป็นวัยรุ่นเนาะก็ใส่แบบเสื้อข้างใน crop เล็กๆนะคะเสื้อกล้ามเสื้ออะไรเล็กๆแล้วก็ใส่ในคลุมแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะแล้วแต่เราจะไปดีไซน์ใส่เลยนะคะเสื้อตัวใหญ่นี่แหละใส่สวยแล้วก็สบายด้วยแล้วก็ดีไซน์ใส่หลายๆแบบ นี่เลยชิคอยู่นะชิคอยู่นะว่าไปนะคะอ่ะอันนี้ราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นหกร้อยเก้าสิบบาทคุณแม่ถ้าเปลี่ยนวันนี้ถ้าเปลี่ยนอันนี้เป็นยีนก็สวยเนาะถ้าเปลี่ยนนี้เป็นยีนก็สวยถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นดำกางเกงน้ำตาลหรืออะไรก็เนี้ยก็สวยนะคะนี่นะคะสีเขียวน้ำทะเลค่ะ มีหกเฉดสีมีหกเฉดสีเดี๋ยวหนูขึ้นเฉดสีไว้ให้นะคะ เราดูพร้อมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับเฉดสีนะคะรุ่นนี้มีหกเฉดสีนะคะสีแรกก็คือสีดำนะคะอันนี้ค่ะอยากได้งานเชิ้ตผ้าฝ้ายผสมคอตตอนนะคะผ้าฝ้ายผสมคอตตอนอยากได้งานเชิ้ตสีดำดำสนิทดำเรียบร้อยอ่ะตัวนี้เลยแล้วก็มีลายปักเหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็สีที่สองจะเป็นสีชมพูอมม่วงที่หนูใส่เปิดคลิปนะคะแล้วก็สีต่อมาเป็นสีครีมอ่อนหรือสีเบจนะคะแล้วก็สีนี้นะคะที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีเขียวน้ำทะเลนะคะเป็นเขียวน้ำทะเลอันนี้เปรี้ยวอยู่นะคะแล้วก็สีต่อมาจะเป็นสีโอรสนะคะเป็นโอรสอ่อนแล้วก็สีขาวนะคะสีสุดท้ายเป็นสีขาวนะคะก็มีสีตามนี้ทั้งหมดหกเฉดสีนะคะตัวนี้ free size อกเสื้อสี่สิบหกอกจริงไม่เกินสี่สิบสี่ใส่ได้ความยาวยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดไปเลยนะคะความยาวตัวนี้นะคะราคาเพียงห หกร้อยเก้าสิบ บาทราคาน่ารักที่สุดนะคะ ได้งานแบบเอ้ยเสื้อเก๋ๆไปแบบแหวกๆไปปล่อยหรือว่าถ้าเกิดว่าเรียบร้อยก็ติดก็ได้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือลองแบบดีไซน์มาให้อีกแบบหนึ่งว่าแต่งแบบนี้ก็ได้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะหกเฉดสีราคาหกร้อยเก้าสิบ บาทเลือกได้เลยถ้าเลือกได้แล้วกดสั่งค่ะกดโทรมาสั่งหรือว่าไลน์มาสั่งนะคะโดยแจ้งรหัสคลิปที่แปดเก้าสามและตามด้วยสีค่ะ ลาแล้วนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นเฉดสีมาให้ท้ายคลิปนะคะอ่ะอันนี้ก็สวยอย่างที่บอกไปนะคะอ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวอ่ะอันนี้คุณแม่ลองดูลุคนี้ไว้นะแต่ว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าปล่อยออกมาปล่อยชายออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ อ่าแบบนี้ก็ได้เพียงเราเติมเครื่องประดับไปเห็นไหมคะ สวยเลยสวยเลย